มีพวกมาลักตักครับ
เราไม่ว่าฮะ
เราไม่ว่าแบ่งแบ่งกันไปเล่นครับแบ่งแบ่งกันไปเล่นนี่ใหญ่แล้วครับนี่ครับ
เออนี่ใหญ่แล้ว
เนี่ยปลาหม้อนะครับอันนี้ เชื้อสายมาเลยหน่อยๆนิดเดียวไง ห่างๆครับ โตแล้วอ่าหกหกเดือนเป๊ะนะครับอกอายุหกเดือน เนี่ยครับลูกปลากัดหม้อนะครับปลากัดหม้อนะพ่อมันสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินล้วนๆนะครับอายุสาสามเดือนนะครับลูกปลากำลังโตนะครับตอนนี้อันนี้ผมช้อนช้อนช้อนให้เขาดูนะครับ นี่ครับลูกปลาสามเดือนกำลังโตนะครับ ปลากัดหม้อครับโดยตรงครับคอกที่หกนะครับคอกเนี้ย อ่าสวยไหมครับ
อืม สวยครับ
สีสันสีสันนะสวยงามนะ
สวยงาม
กัดหม้อครับอ่าโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวพาดูคอกคอกใหม่ต่อไปครับ
อ่าคอกใหม่อ่ะเปลี่ยนคอกครับอันนี้มีหลายคอกมากนะ คอกไหน
อ่าคอกนี้เหมือนกันครับ นี่ครับนี่ก็อีกคอกนึงนะครับอันนี้ก็ สีสีเหมือนกันนะครับเพราะเป็นเป็นพ่อเดียวกันนะ แต่มัน จะเห็นน้อยหน่อยเพราะตัวมันเนี่ยเนี่ยฮะอันนี้เห็นได้หน่อยคร่าวๆฮะนี่ตักได้แค่นี้นะ เนี่ยได้เยอะเลยครับเนี่ย ปลากัดหม้อเหมือนกันครับอันนี้ก็สีฟ้าเหมือนกันนะฮะ ก็คือเป็นคอกเดียวกันเมื่อกี้ผมตักแยกออกมาครับมันติดเยอะครับมันติดอยู่ประมาณสักสี่ร้อยตัวนะครับ ผมเลยตักแยกมาถ้าเกิดมันอยู่รวมกันเยอะเดี๋ยวมันจะไม่โตนะครับก็เลยต้องแยกมาเป็นสองบ่อครับเนี่ย
อ๋อเป็นพ่อแม่เดียวกันกับพ่อนู้น
อ่า พ่อแม่เดียวกันนะครับผมแยกมาครับติดประมาณสี่ร้อยตัวแยกมาประมาณบ่อละสองร้อยตัวครับปลากัดหม้อโดยตรงนะ กัดได้สีสันสวยงามได้ครับ โอเคนะครับ
ดูดูบ่อต่อไป
ครับเดี๋ยวพาดูบ่อต่อไปครับ
ดูบ่อต่อไป ดูบ่อต่อไป
บ่อต่อไปก็ เป็นอันนี้ครับ อ่าแล้วก็เป็นหม้อเหมือนกันครับสายหม้อเหมือนกันครับ อันนี้แต่แต่น้ำมันไม่ค่อยสวยหน่อยนะมันมันกำลังโตนะ เนี่ยมันกำลังโต
เออ อันนี้โตแล้ว
อันนี้โตโตหน่อยครับประมาณสี่เดือนนะฮะ เนี่ยครับสี่เดือนนะจะออกสีเหมือนกันครับคล้ายๆเดียวกันนะครับ อ่าเชื้อสายเชื้อสายเดียวกันแต่คนละแม่นะครับคนละแม่ เนี่ยคอกนี้มีประมาณร้อยกว่าตัวนะ ปลากัดหม้ออย่างเดียวครับอันนี้มีคอกใหญ่หน่อยฮะ
คอกใหญ่
คอกใหญ่ไม่ค่อยเหลือแล้วครับ มันอยู่ข้างนอกครับ
คนไม่มาขโมย
มันอยู่ข้างนอกไม่มีคนดูแลครับมีพวกมาลักตักเดี๋ยวเราไม่ได้ว่านะมีพวกมาลักตักครับ
เราไม่ว่าฮะ
เราไม่ว่าแบ่งแบ่งกันไปเล่นครับแบ่งแบ่งกันไปเล่นนี่ใหญ่แล้วครับนี่ครับ
เออนี่ใหญ่แล้ว
เนี่ยปลาหม้อนะครับอันนี้ เชื้อสายมาเลยหน่อยๆนิดเดียวไง ห่างๆครับ โตแล้วอ่าหกหกเดือนเป๊ะนะครับอกอายุหกเดือนนะฮะ อายุหกเดือนนะครับหกเดือนอีกสองเดือนนี่ก็จะกัดได้แล้ว อ่ายังไม่ได้ลองชิมเลยพวกมาตักไปลองก่อนแล้ว ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
เพาะใหม่ได้ปลาหม้อนะครับปลาหม้อปลาหม้อหมดเลยครับ โอเคนะครับโอเคครับโอเคครับโอเคครับ
โอเคครับโอเค